ที่มาของป้าทอง คอหนังไทยไม่มีใครไม่รู้จักป้าทอง หญิงไทยรูปร่างเล็กผอมบาง น้ำเสียงในการแสดงเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะบทคนรับใช้ หรือบทหญิงธรรมดาสามัญชนชั้นรากหญ้า ป้าทองเข้าถึงบทบาทจนคนดูเชื่อว่า ป้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ เส้นทางชีวิตป้าทองไม่ธรรมดา เป็นถึงนางรำ นางละคร ในรั้วในวัง มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างจากบทบาทที่ได้รับทั้งทางจอเงินและจอแก้วอย่างสิ้นเชิง เลือดศิลปินของป้าได้ถ่ายทอดสู่ลูกสู่หลานอย่างเข้มข้น 30 กว่าปีที่ป้าจากไป ด้วยอาลัยและคิดถึง นี่คือย้อนรอยชีวิตของนักแสดงอาวุโสในตำนาน หม่อมสุลาลีวันสุริยง ณ อยุธยา ป้าทองของเรา เจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือเจ้าจอมมารดาแพรพระสนมเอกในรัชกาลที่ 5 มีน้องสาวต่างมารดานามว่าอ้น ต่อมาได้ถวายตัวเป็นเจ้าจอม เรียกว่าเจ้าจอมอ้น และหลังจากนั้นข้อมูลระบุว่า เจ้าจอมอ้นได้สมรสกับคนในสกุลบุญนาค มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อเจอบุรานนท์บางแหล่งข้อมูลบอกว่าชื่อเจน ต่อมาเจอบุรานนท์ได้สมรสกับนายสุรายสุวรรณทัตมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ตั้งชื่อให้ว่า สุลาลีวันสุวรรณทัต สุลาลีวันเกิดในสมัยรัชกาลที่ 6 ตรงกับวันที่ 19 ตุลาคม 2463 ด้วยความที่มียายเป็นคนในวังหลวง ชีวิตจึงคลุกคลีเข้านอกออกในรั้ววังมาตั้งแต่เกิด มีนิสัยร่าเริงอารมณ์ดี ชื่นชอบศิลปะการแสดงโขนเป็นพิเศษ มีโขนมาเล่นที่ใด หากพอไปได้ก็จะไม่พลาดเลยสักรอบ พออายุได้ 7-8 ขวบ มารดาได้นำตัวมาถวาย เจ้าคุณพระประยุรวงศ์จึงได้รับการอบรมสั่งสอน และฝึกฝนให้เรียนละคร จากสำนักเจ้าคุณดังกล่าว ตั้งแต่ยังเล็กจนสามารถแสดงได้ดี ได้รับบทโดดเด่นอยู่เสมอ ครูผู้ถ่ายทอดวิชาให้ก็ล้วนแต่มีฝีไม้ลายมือเป็นเลิศ เช่นท้าวรจันทร์ หรือวาดอีเหนา เจ้าจอมมารดาเขียน หรือพระยานาฏกานุรักษ์เป็นต้น สุลาลีวันสุวรรณทัตได้กลายเป็นนางรำนางละคร ประจำสำนักเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พอถึงอายุราว 14-15 ปี ด้วยความที่ชื่นชอบการแสดงโขน ได้ชมโขนอยู่บ่อยๆ จึงได้มีโอกาสรู้จักกับนายยอแสงภักดีเทวา ครูสอนนาฏศิลป์โขน สังกัดกรมศิลปากร แรกเริ่มเพียงรู้จัก พอนานไปเปลี่ยนกลายเป็นความรัก ทั้งสองคบหาดูใจกัน ท่ามกลางสายตาผู้ใหญ่ ก่อนตกลงปลงใจเข้าสู่ประตูวิวาห์มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือธนงศักดิ์ภักดีเทวา นอกจากเป็นครูโขนมือเอกแห่งกรมศิลปากรแล้ว นายยอแสงยังได้ชื่อว่าเป็นนักร้องเสียงดีอีกด้วย มรดกนี้ได้ถ่ายทอดสู่ลูกชาย เมื่อในเวลาต่อมาธนงศักดิ์ภักดีเทวาได้กลายเป็นนักแสดงนักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดัง ผู้ที่มีน้ำเสียงอ่อนหวานทุ้มเศร้า อดีตหนึ่งในสามสมาชิกวงสามศักดิ์อันลือลั่น ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน ความรักระหว่างนางละครกับครูโขนก็มาถึงทางตัน สุลาลีวันกับนายยอแสงได้หย่าร้างแยกทางกัน ขณะที่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเธออายุได้ 19 ปี หลังเลิกร้างห่างกันแล้ว สุลาลีวันยังใช้ชีวิตคลุกคลีในรั้วในวังทำให้ได้พบรักครั้งใหม่และเข้าพิธีสมรสอีกครั้ง เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2482 กับหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒวัฒน์สุริยง โอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นชายาศรีสุริโยภาสต้นตระกูลสุริยง ผู้เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 51 ในล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาโหมด สุลาลีวันสุวรรณทัตได้รับการชูเกียรติขึ้นเป็นหม่อมสุลาลีวันสุริยง ณ อยุธยา ได้ให้กำเนิดบุตรธิดา 5 คน คือ หม่อมราชวงศ์ทิติสาร หม่อมราชวงศ์ประยุรพันธ์ หม่อมราชวงศ์นันทนา หม่อมราชวงศ์อัมพล และหม่อมราชวงศ์อัจจิมาสุริยง หม่อมราชวงศ์ทิติสารสุริยง สมรสกับอัมพรประทีปเสน อดีตนางเอกหนัง มีบุตรธิดาด้วยกัน 7 คน คนที่ 5 คือคุณปุ้ม หม่อมหลวงสุรีวันสุริยง อดีตราชินีนักบู๊ของวงการหนังไทยที่เพิ่งล่วงลับไป คุณปุ้มคือหลานย่าของป้าทอง ธนงศักดิ์ภักดีเทวา สมรสกับกฤษณาภักดีเทวา มีบุตรธิดาด้วยกัน 5 คน หนึ่งในนั้นก็คือ โจ้สุธีศักดิ์ภักดีเทวา ครูสอนการแสดงและ commentator ชื่อดัง คุณโจ้คือหลานย่าของป้าทอง ปี 2481 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน หรือพระองค์ชายใหญ่ ร่วมกับนายพจน์สารสิน กับนายประสาทสุขุม บุตรของเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ร่วมกันก่อตั้งบริษัทภาพยนตร์ไทย หรือไทยฟิล์มขึ้น พระองค์ชายใหญ่ได้ชักชวนหม่อมสุลาลีวันมาร่วมแสดงหนังด้วยในบทเล็กๆน้อยๆราวปี 2481 ถึง 2482 และไม่นานหลังจากนั้น สงครามโลกครั้งที่สองก็อุบัติขึ้น ไทยฟิล์มต้องหยุดสร้างหนัง เพราะวัตถุดิบสำคัญในการผลิตอย่างฟิล์มไม่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้ ก่อนไทยฟิล์มจะถูกขายกิจการและโรงถ่ายให้แก่กองทัพอากาศไทยในปี 2483 มหรสพในประเทศไทยขณะนั้นถูกเปลี่ยนจากการดูหนังไปสู่ยุคละครเวทีแทน พระองค์ชายใหญ่ได้ตั้งคณะละครเวทีขึ้น ชื่ออัศวินการละคร สุพรรณบุรณพิมพ์ คือนางเอกประจำคณะที่ได้ชื่อว่าเป็นนางเอกเจ้าน้ำตา ชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้ใครในยุคนั้น และหม่อมสุลาลีวันได้ตามเข้ามาเล่นละครเวที แรกเริ่มสังกัดอัศวินการละครก่อนขยับขยายไปอยู่กับคณะอื่นในเวลาต่อมาหม่อมสุลาลีวันได้ชื่อว่าเป็นนางร้ายละครเวทีผู้ตีบทแตกคนดูเกลียดทั่วโรงละครถึงท้ายตลาดและบทที่สร้างชื่อก็คือบทป้าทองจากละครเวทีเรื่องวนิดาแสดงที่ศาลาเฉลิมไทยราวปี 2496 หลังการแสดงจบลงหม่อมหลวงทรงสะอางที่คำพรได้เดินมาทักทายด้วยความที่สุลาลีวันอันเป็นชื่อที่เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ตั้งให้นั้นเป็นชื่อที่ยาวเรียกและจำได้ค่อนข้างยากหม่อมหลวงทรงสะอางจึงพูดกับหม่อมสุลาลีวันว่าฉันขออนุญาตเรียกเธอว่าป้าทองตามอย่างชื่อในเรื่องวนิดาที่เธอเล่นเถอะนะชื่อเธอยาวฉันจำไม่ไหวครั้นจะให้จำชื่อฉันก็คงลืมไปหมดแล้วว่าจะพูดอะไรนับแต่นั้นมาไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กกว่าต่างสะดวกใจที่จะเรียกหม่อมสุลาลีวันว่าป้าทองกันอย่างสนิทใจทั่วหน้าคำว่าป้าทองจึงกลายเป็นเสมือนชื่อเล่นของหม่อมสุลาลีวันนับแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยประการฉนี้ ป้าทองมีชื่อเสียงมารุ่นเดียวกันกับป้าต้อยสุพรรณบุรณพิมพ์ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐป้าชูชูศรีมีสมมนและเพื่อนในกลุ่มเดียวกันประกอบด้วยป้าทองป้าแดงรัตนาพรอินทรกำแหงป้ากันกันธารีนาคประภาและป้าต้อยสุพรรณบุรณพิมพ์ต่างไปมาหาสู่กันไม่ได้ขาดว่างเมื่อไหร่ก็นัดแนะกันเล่นไพ่ตองพูดคุยกินข้าวด้วยกันอย่างสม่ำเสมอป้าทองสนิทสนมกับป้าต้อยสุพรรณบุรณพิมพ์เป็นพิเศษรู้จักกันตั้งแต่เล่นละครเวทีด้วยกันต่างนิยมชมชอบฝีมือซึ่งกันและกันบทเจ้าน้ำตาป้าทองเรียนรู้จากป้าต้อยส่วนบทนางร้ายป้าต้อยก็เรียนรู้จากป้าทองต่างเป็นครูให้กันและกันปี 2496 ป้าทองอายุ 33 ปีเล่นเรื่องนางแมวป่ากับนางเอกคนดังแห่งยุคป้าแดงรัตนาพรอินทรกำแหงจึงทำให้ทั้งสองสนิทรักใคร่กันมานับแต่นั้น ชีวิตการเป็นนักแสดงของป้าทองนั้นเริ่มต้นจากการเป็นนางรำนางละครในรั้วในวังสังกัดสำนักเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ภาพข้าบาทบ่าวรับใช้ทั้งหลายชายหญิงกลายเป็นภาพจำชินใจพอป้าทองได้มีโอกาสเข้าวงการและได้รับบทเป็นคนรับใช้จึงสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบทบาทสมเหตุสมผลและสมจริงและบทบาทที่ได้รับส่วนใหญ่นั้นมักเป็นบทหญิงธรรมดาสามัญชนชั้นรากหญ้าเช่นบทแม่นมแม่บ้านบทแม่พระเอกกระทั่งบทย่าบทยายซึ่งผันเปลี่ยนไปตามช่วงวัยของป้าปี 2516 เล่นเป็นยายฉิมผีกระสือในเรื่องกระสือสาวผลงานของสนิทโกสรสหนังจากค่ายศรีสยามโปรดักชั่นปี 2518 เล่นเป็นป้าหมอนเรื่องข้าวนอกนาผลงานของเปียกโปสเตอร์ปี 2519 เล่นเป็นแม่ของสรพงษ์ชาตรีในหนังเรื่องวีรบุรุษกองขยะผลงานของชุติมาสุวรรณรัตน์ปี 2523 เล่นเป็นแม่ปิยะตระกูลราช ในหนังเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ผลงานของครูพงศักดิ์จันทรุกขา ปี 2527 เล่นเป็นครูศรีนวล ครูบุคลิกโบราณโบราณ แต่หัวทันสมัยเข้าใจวัยรุ่น ในหนังเรื่องวัยระเริง ผลงานของเปียกโปสเตอร์ ปี 2531 เล่นเป็นคุณแม่จอมบ่นในเรื่องกลิ่นสีและกาวแป้ง ผลงานของเปียกโปสเตอร์เช่นกัน ปี 2535 เล่นเป็นอาจารย์ถมยา ในเรื่องหอหึหึหนังค่ายห้าดาว ผลงานของบัณฑิตฤทธกล และในปีเดียวกันนี้ได้เล่นเป็นยายไอ้ป๋อง ในละครเรื่องชีวิตเปื้อนฝุ่น ออกอากาศทางช่องเจ็ดสี และนับเป็นเรื่องสุดท้าย ก่อนที่ป้าทองจะจากพวกเราไป ป้าทองเป็นนักแสดงอาวุโสที่น่ารักไม่ถือตัว ผู้คนทั้งในและนอกวงการให้การเคารพนับถือ ผู้ชมทุกยุคทุกสมัยต่างรู้สึกผูกพัน ราวกับว่าป้าเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ป้าทองมีความรับผิดชอบสูง มักไปถึงก่อนเวลานัดเสมอ และนั่งรอคิวอย่างอารมณ์ดี ไม่เรื่องมาก พูดคุยสนุกสนานเป็นกันเองกับทุกคน ป้าทอง สุลาลีวันสุริยงค์ ณ อยุธยา จากไปเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2535 สิริอายุ 72 ปี ปีเดียวกับป้าหอม มาลีเวชประเสริฐ ที่จากพวกเราไปเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2535 อัฐิส่วนหนึ่งของป้าบรรจุไว้ในวิหารน้อย สุสานหลวง พระราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร วิหารน้อยเป็นที่เก็บอัฐิเจ้านาย และสมาชิกสายราชกุลอาภากร และสายราชกุลสุริยงค์ ป้าทองเป็นหม่อมในหม่อมเจ้าอติวงศ์วิวัฒน์สวัสดิ์สุริยงค์ อัฐิจึงได้รับการบรรจุไว้ในวิหารน้อย ในฐานะสมาชิกแห่งราชสกุลสุริยงค์